สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม 200 ลิตรนะครับ 3 หัวสูบ มอเตอร์ 3 แรงนะครับ 2.2 กิโลวัตต์ หน้าตาก็แบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่มานิดนึงนะครับ สำหรับอู่ ทั่วไปได้เลยครับ ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอู่ยางรถยนต์นะครับ หรือว่า อู่แม็ก ร้านแม็ก หรือว่าร้านซ่อมทั่วไป ต้องใช้ลมยิงบล็อก หรือว่าลมทำอย่างอื่นนะครับ ลมพ่นสีอะไร ตัวนี้เหมาะเลยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีกล่องแมกเนติกมอเตอร์ หัวสูบก็เช็ควาล์วลมนะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ให้ปั๊มทำงานอยู่ประมาณ 4 บาร์นะครับ ถ้าเกิดว่าแรงดันลดลงถึงกี่บาร์ปั๊มก็จะทำงาน ส่วน limit ก็จะตั้งไว้ที่ 8 บาร์ เสียงเบามากครับ อันนี้เสียงเบา เสียงมอเตอร์เบานะครับ เสียงหัวสูบเบา เงียบมากเลยครับ จะเป็นสายพาน 2 สายนะครับ เดี๋ยวรอปั๊มลมตัด ที่ magnetic ก็จะมีสวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์เปิดปิดครับ โอเคตัดบาร์ตัดครับ ส่วนการดูแลรักษานะครับเราก็จะดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเราก็จะใช้น้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับ ประมาณเบอร์40อย่าให้ขาดนะครับน้ำมันเครื่อง เราต้องหมั่นดู แล้วก็กรองอากาศนะครับ กรองอากาศ เกิดว่าเราใช้งานไปสักพักนึง เราก็ถอดออกมาเป่าก็ได้ถ้าเกิดว่า ฝุ่นมันเยอะจัด เราก็ล้างนะครับด้วยน้ำมันเบนซิน แล้วก็เป่าแห้งๆแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม ส่วน ถังนะครับลมถัง ก็จะมีวาล์วระบายน้ำให้